ว่าด้วยพระผู้มีพระภาคชื่อว่านาคะ คำว่าผู้นาคะอธิบายว่า พระผู้มีพระภาคชื่อว่าผู้นาคะ เพราะไม่ทรงทำความชั่ว พระผู้มีพระภาคชื่อว่าผู้นาคะเพราะไม่ทรงถึง พระผู้มีพระภาคชื่อว่าผู้นาคะเพราะไม่ทรงกลับมาหา พระผู้มีพระภาคชื่อว่าผู้นาคะเพราะไม่ทรงทำความชั่วเป็นอย่างไร คือบาปอกุศลธรรมทั้งหลายเป็นเหตุแห่งความเศร้าหมอง ก่อภพใหม่ มีความกระวนกระวายมีทุกข์เป็นวิบากเป็นที่ตั้งแห่งชาติชรา มรณะต่อไป ตรัสเรียกว่าความชั่ว สมจริงดังพระผู้มีพระภาคตรัสว่าสภิยะ บุคคลผู้ไม่ทำบาปแม้เล็กน้อยในโลก สลัดสังโยชน์เครื่องผูกพันได้ทั้งหมด ไม่ติดข้องอยู่ในธรรมเป็นเครื่องข้องทั้งปวง เป็นผู้หลุดพ้น ดำรงตน มั่นคงเช่นนั้นบัณฑิตทั้งหลายเรียกว่านาคะ พระผู้มีพระภาคชื่อว่าผู้นาคะเพราะไม่ทรงถึงอย่างไร คือพระผู้มีพระภาคไม่ทรงถึงฉันทาคติ ลำเอียงเพราะชอบ ไม่ทรงถึงโทสาคติลำเอียงเพราะชัง ไม่ทรงถึงโมหคติลำเอียงเพราะหลง ไม่ทรงถึงภยาคติลำเอียงเพราะกลัว พระองค์ไม่ทรงดำเนินไปด้วยอำนาจราคะ ไม่ดำเนินไปด้วยอำนาจโทสะ ไม่ดำเนินไปด้วยอำนาจโมหะ ไม่ดำเนินไปด้วยอำนาจทิฏฐิ ไม่ดำเนินไปด้วยอำนาจมานะ ไม่ดำเนินไปด้วยอำนาจอุทธัจจะ ไม่ดำเนินไปด้วยอำนาจวิจิกิจฉา ไม่ดำเนินไปด้วยอำนาจอนุสัย ได้แก่ ไม่ทรงดำเนินไป ไม่เสด็จออกไป ไม่ทรงถูกพาไป ไม่ทรงถูกนำไปด้วยธรรมที่ก่อความเป็นฝักเป็นฝ่าย พระผู้มีพระภาคชื่อว่าผู้นาคะเพราะไม่ทรงถึงเป็นอย่างนี้ พระผู้มีพระภาคชื่อว่าผู้นาคะเพราะไม่ทรงกลับมาหา เป็นอย่างไร คือกิเลสเหล่าใด พระผู้มีพระภาคทรงละได้แล้ว ด้วยโสดาปัตติมรรค พระผู้มีพระภาคไม่เสด็จมา ไม่เสด็จกลับมา ไม่ทรงหวนกลับมาสู่กิเลสเหล่านั้นอีก กิเลสเหล่าใด พระผู้มีพระภาคทรงละได้แล้วด้วยสกทาคามิมรรค ด้วยอนาคามิมรรค ด้วยอรหัตตมรรค พระองค์ไม่เสด็จมา ไม่เสด็จกลับมา ไม่ทรงหวนกลับมาสู่กิเลสเหล่านั้นอีก พระผู้มีพระภาคชื่อว่าผู้นาคะ เพราะไม่กลับมาหาเป็นอย่างนี้ รวมความว่า ข้าพระองค์ จึงมาพบพระผู้มีพระภาคผู้นาคะ ขอนมัสการพระองค์ คำว่าพระผู้มีพระภาคพึงตรัสสอนข้าพระองค์ไม่หยุดหย่อนบ้าง ได้แก่ขอพระผู้มีพระภาคพึงตรัสสอนข้าพระองค์ไม่หยุดหย่อน คือพึงตรัสสอนเพื่อเอื้อเฟื้อตรัสสอนเนืองๆตรัสสอนบ่อยๆ คือพร่ำสอนบ้าง รวมความว่าพระผู้มีพระภาคพึงตรัสสอนข้าพระองค์ไม่หยุดหย่อนบ้าง ด้วยเหตุนั้น พราหมณ์นั้นจึงกราบทูลว่า พระองค์ผู้เป็นพระมุนีตรัสสอนชนเหล่าใดไม่หยุดหย่อน ชนแม้เหล่านั้นพึงละทุกข์ได้เป็นแน่ เพราะฉะนั้นข้าพระองค์จึงมาพบพระผู้มีพระภาคผู้นาคะ ขอนมัสการพระองค์โดยหวังว่าพระผู้มีพระภาคพึงตรัสสอนข้าพระองค์ไม่หยุดหย่อนบ้าง 28 พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า บุคคลที่เธอรู้จักว่าเป็นพราหมณ์ผู้จบเวท ไม่มีเครื่องกังวลไม่ข้องในกามภพ ข้ามโอคะได้แล้วโดยแท้ และเป็นผู้ข้ามถึงฝั่ง ไม่มีกิเลสดุจตะปูตรึงจิต หมดความสงสัยแล้ว